ทำเอาแฟนๆ รอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะขอแต่งงานสักทีสำหรับคู่ของหนุ่มสุดหล่อณเดชน์ คูกิมิยะ และแฟนสาวยาย่าอุรัสยา ที่ได้ควงคู่กันออกงานพร้อมเผยว่าการแต่งงานก็ยืนยันว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน ส่วนพอถามณเดชน์ว่าได้เตรียมแหวนมั่นไว้ขอหรือยัง เจ้าตัวกลับอึกอักไปไม่ถูก ส่วนสาวยาย่าก็รีบบอกว่าการที่เราจะแต่งงานนั้นมันอยู่ที่ฝ่ายชาย เพราะเขาเป็นคนที่จะต้องมาสู่ขอ ด้านณเดชน์ได้เผยว่าเซอร์ไพรส์หมากคิมเราเห็นแล้วเราก็ชื่นใจกับเขาไปด้วย ส่วนคู่ของเราเซอร์ไพรส์จะยากขึ้นไหม โมเมนต์นั้นก็ต้องเป็นความกดดันอยู่แล้วเซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวก็คงได้เห็นว่าจะเป็นแบบไหน หลายคนแอบลุ้นวันนั้นก็นิดนึงเราก็แบบว่าปลื้มปิติไปกับเขาด้วยทำให้บางทีเราก็สะท้อนมองเห็นว่าเราสองคนอะไรยังไง บางทีมีคุยกันไหมเรื่องแบบนี้ก็มีคุยกันบ้าง ความฝันของเราเป็นยังไง plan อะไรไว้คิดยังไง ถ้าถึงคิวของเราจริงๆ ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราได้มีโอกาสเข้าไปจัดการวันเวลาและตำแหน่งตรงนี้ เมื่อถึงเวลาของเราจริงๆ มันก็ได้เอาไปใช้อะไรที่เป็นประโยชน์มากๆเหมือนกัน